คือคลิปนั้นน่ะโดนถ่ายโดยผู้ช่วยลี่ คงไม่มีใครบ้ามั้งที่แบบกำลังกลัวร้องไห้แล้วแบบอ้ายไม่ ผมว่าต่างคนต่างความคิดครับ แล้วก็ประสบการณ์คนเราไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการที่เราตีความแต่ละเรื่องที่เราเห็นมันก็ไม่เหมือนกัน แล้วก็ไอ้เจประเด็นที่ผมไปพิมพ์ตอบอะนะ ก็เป็นเพราะว่าก็คงไม่มีใครชอบให้มาด่าภรรยาตัวเองหรอกครับ มันก็เป็นเรื่องปกติแล้วก็ มันมีบางคนที่มันก็เกินไปมาก ๆเหมือนกัน ไปถึงเรื่องพ่อแม่ไปถึงเรื่องเอ่อเชื้อชาติอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่คือไปไปก็นั่นแหละ ถ้ามึงจะพูดก็พูดกันต่อหน้า มึงอย่าพิมพ์ไม่เท่ อ๋อตั้งใจครับ ไม่ได้คิดอะไรเลย ผมตั้งใจครับ เพราะว่าก็คิดแบบที่พูด ในเมื่อถ้าเขาคิดแบบที่เขาพูด ผมก็คิดแบบที่ผมพูด อ้าว ก็ไม่ผิดป่ะ ไม่ใช่หรอกเขาพิมพ์มาคำเดียวไง เขาพิมพ์คำว่าปลอม ผมก็เลยพิมพ์คำเดียวว่าเสือก นึกออกป่ะ ถ้าเขาพิมพ์มากกว่านั้น ผมก็อาจจะพิมพ์มากกว่านั้น แต่เขาพิมพ์มาแค่นั้น ผมก็เลยตอบแค่นั้น ก็ก็ก็จบไปแล้วผมก็ไม่ได้กลับไปดูอีกเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ แค่นั้นเองครับ ก็ไม่ขอโทษครับในสิ่งที่พิมพ์ไปครับ